ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มพี่ป้องณวัฒน์นะคะ ที่คนนี้เนี่ยก็ถูกปลอม ไอ จี จนชินซะแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดคราวนี้นะคะ ก็ถูกสวมรอยแล้วก็ทักไปจีบสาวๆทั่ว ไอ จี เลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นขวัญใจมิจฉาชีพไปซะแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มพี่ป้องณวัฒน์ที่ถูกปลอม ไอ จี ส่วนตัวครั้งแล้วครั้งเล่า และครั้งล่าสุดนี้นะคะ ก็ถูกสวมรอยทักไปจีบสาวๆทั่ว ไอ จี จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาโพสต์เตือนค่ะ เพราะหวั่นว่าแฟนๆเนี่ยจะหลงเชื่อ โดยพี่ป้องก็บอกนะคะว่าคนที่ทำน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพชาวต่างชาติ เพราะเป็นภาษาแปลกๆ แล้วก็มีแฟนคลับส่งมาให้ดู ยอมรับว่าโดนบ่อยจนชิน และโชคดีที่ยังไม่มีใครได้รับความเสียหายไปฟังเสียงพี่ป้องกันค่ะ
จริงๆก็มีเรื่อยๆนะ ส่วนใหญ่จะเป็น น่าจะเป็นต่างชาตินะเพราะว่าอย่าง อย่างน้องๆที่เขาเจอ inbox ไปเงี้ยก็จะ cap มาให้ผมอย่างเงี้ย เขาพูดจาเหมือนแบบเหมือนใช้ Google แปลแบบภาษาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าจะเป็นต่างชาตินะครับน้องๆนี่แหละครับที่รู้จักกันบางทีก็แบบ inbox มาพี่มีไอ้นี่มาเป็นพี่นะ ไอ้นี่มาอีกแล้วนะผมจะบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ผมนะอย่าไปโอนตังค์อย่าไปอะไรอย่าไปเจอนะอะไรเงี้ยเพราะแบบ โหถ้าใครต้องเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบมันโดนหลอกโดน เสียเงินเสียทุกอย่างแล้วโดยเพราะเรามิจฉาชีพก็ต้องเป็นคนไม่ดีนะคนไม่ดีแล้วคงไม่มีเหตุผลนะครับแต่หมายถึงว่า ถ้าใครมาหลอกคนในครอบครัวเราหลอกพี่หลอกน้องหลอกแฟนเรามันแล้วคงไม่มีใครชอบหรอกเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจเราอย่าไปทำเลยอะไรเงี้ยครับ